ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปศรีสะเกษนะครับ ไปกินร้านปิ้งย่างเกาหลีที่ดังที่สุดในศรีสะเกษนะครับ ไปดูกันว่าร้านเขาชื่ออะไรแล้วก็รสชาติเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นอีก อี พี หนึ่งที่เราจะได้เจอกันนะครับ ที่จังหวัดอุบล แต่วันนี้เรามาศรีสะเกษนะ ไปเลย let's go สวัสดีครับ อันนี้เป็นอีก อี พี หนึ่งนะ เรามาจังหวัดศรีสะเกษ มาร้าน BBQ House เป็นบาร์บีคิวเกาหลีที่ดีที่สุด ของ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ตรงแมคโครกับโลตัสของศรีสะเกษนะ จุดสังเกตนะ ตรงนี้ราคาแค่สองร้อยกว่าบาทเอง นะครับ ไปดูกันว่าอร่อยขนาดไหน ผมพามาเป็น อี พี หนึ่งที่ อยากเชิญชวนเพื่อนๆที่มาเที่ยวศรีสะเกษอุบลนะนะ มันใกล้ๆกัน ก็มาเที่ยวตรงนี้แล้วมากินกันนะครับ ลองไปดูว่าจะอร่อยขนาดไหน ไปดูว่าเขามีอะไรบ้าง มีทั้งบาร์บีคิวโคซูจัง มีทั้งกิมจินะ ขอบอกนะกิมจิที่นี่อร่อยมาก กิมจิเขาขายด้วยนะ แยกขาย ลองไปชิมดู ผมว่ากิมจิที่นี่อร่อยที่สุดในประเทศไทยนะ
ว้าว
ตั้งแต่เคยกินมาเลยนะ ลองไปดูครับ อันนี้เป็นอาหารทั้งหมด นะครับ มาดูบุฟเฟ่ต์นะ นี่กิมจิเขาตัวเด็ดเลย ตัวเด็ดเลย นะครับ สันคอ นะครับ สันคอแดงก็หมูหนาๆเลยนะครับ สันคอขาว ดูครับ มีหลากหลายเพื่อนเลือกเลยนะ ชอบกินนะไส้เนี่ย ไส้ที่นี่หมักอร่อยนะครับ แล้วเป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยนะครับ น้ำจิ้มนะครับ มีหลากหลายรส นี่ บาร์บีคิวน้ำจิ้มถั่วนะครับ อันนี้ซีฟู้ดรสเด็ดของที่นี่ ว้าว ใส่กระเทียมหน่อยนะครับ อันนี้คล้ายๆจิ้มแจ่วนะ ลองดูกระเทียมเขานะครับ ผมตักนี้เลยนะ ชอบ สุดยอด ไอ้หยา ถ้าศรีสะเกษต้องมาร้านนี้นะ BBQ House นะครับ ผมว่าอร่อยสุดละ ดูหมูเขาเนี่ย ชิ้นเบอร์เริ่มเลยอ่ะ ดูครับ เพื่อนๆดู อืมอร่อย อร่อยมากเลย แล้วเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะ ร้านก็นั่งสบายนะติดถนนใหญ่ ตรงนี้ก็แมคโครโลตัสของศรีสะเกษเขา ขับรถมาเห็นเลยนะครับ บี บี House ลองพิมพ์มาดูนะครับ BBQ House ก็ Google Map มันจะพามานะครับร้านนี้อร่อยที่สุด ผมเชียร์นะครับ ตั้งแต่ผมกินเนื้อย่างมานะในภาคอีสานนะเจ้านี้อร่อยที่สุด
น้องรอพี่แป๊บ
เบอร์หนึ่งในใจผมเลยนะ ไม่ว่าเชียร์นะอยู่ศรีสะเกษนะครับที่ตั้งดูดิครับมาม่า
<laughs> มันจังหอมฉุย
มาม่าเกาหลีนะครับน้ำซุปน้ำจิ้ม หมูผัดโขม แม่น้องวันนี้พาป๊ากับแม่มากินนะครับ อร่อยที่สุดในภาคอีสานให้จำไว้นะครับ BBQ House ใช่ไหมแม่ ใช่ไหมป๊าดูครับนั่งเป็นเทวรูปเลยโอ้โหครับทักทายเพื่อนๆหน่อยครับป๊า ฝากติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันอยู่ ดูผมกินไปก่อนเนาะแม่เนาะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิวะ
สวัสดีครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับมาสี่จ่ายสามนะครับ
นี่บ้าหรือเปล่า
มากันเลยนะเพื่อนๆนะช่วงนี้ไปถึงปีใหม่ปีหกเจ็ดเลยนะมาสี่จ่ายสามนะครับ
ฮะ
ตกคนละไม่ถึงสองร้อยเนาะสองร้อยกว่าบาทเนาะ นะครับ
นิดเดียวเดี๋ยวกูมา
ของดีมีคุณภาพนะครับ อ่ะ ตอนนี้คันแลนก็กำลังกินอยู่นะครับทางที่บ้านเรียกคนละผัก <laughs> อันนี้พี่จองครับอันนี้ก็จะอิ่มแล้วนะ ก็ใช้ได้ครับอร่อยนะครับ ก็เชิญชวนเพื่อนๆอันนี้ไส้นะไส้อร่อยมากหมักดีรสชาติดีเลยผมกินมันก็เยอะมากเลยนะเนี่ยแต่อิ่มครับก็มีผลไม้ล้างปากนะครับแล้วก็มีน้ำอัดลมฟรีมีไอศกรีมฟรี
ว้าว
นะครับก็เชิญเพื่อนๆมานะครับก็ทุกวันนี้ก็มีความสุขครับกับการกินนะครับก็เชิญเพื่อนๆนะครับ มาเจอกัน อันนี้ที่บ้านเรียกคนละคันนะครับไม่ใช่คันแลน พี่จองครับ
พี่จองอร่อยมาก
โอ้โหมันอร่อยมากเลยนะครับเลยต้องซื้อกลับบ้านไปกิมจินะครับ ใส่กระปุกไปเลยนะครับ บี บี คิว House นะครับ BBQ House ขอเชียร์นะครับ อี พี นี้ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับที่ศรีสะเกษนะเดี๋ยวเราจะกลับอุบลแล้วนะไปนอนอุบลนะแล้วพรุ่งนี้จะไปไหนต่อหรือทำอะไรต่อช่วงปีใหม่ก็มาเจอกัน มาสี่จ่ายสามนะคนละสองร้อยสี่สิบเก้าบาทนะ กินไปก็ สองร้อยนิดๆ โอ้ อร่อยมากนะครับ ผมขอเชียร์นะร้านนี้ใครมาอุบลใครมาศรีสะเกษปักหมุดมาเลยนะ มาที่ BBQ House ศรีสะเกษไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เพราะความสวยยอมกันไม่ได้